ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมบ่าวศักดิ์ศรีมาอยู่ที่ลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าประโคนชัยนะครับ พี่น้องครับติดถนนเส้น24นะครับรถกะสิหลายเนี่ยจังหน่อยพาพี่น้องมาชมบ้านน็อคดาวน์เป็นบ้านเหล็กนะครับทรงโมเดิร์นหลังใหญ่ ในราคาเป็นกันเองพร้อมจบระบบไฟห้องน้ำเรียบร้อยเบิดครับพี่น้องสีเสือนะครับครบวงจรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเขามาสอบถามไอ้เพิ่นถึงราคาแล้วก็รายละเอียดของหลังนี้กันเลยก่อนอื่นมาพ้อกับไอ้ช่างบอยกันครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับผมช่างบอยครับ
ครับ
ร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมร้านตั้งอยู่ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ครับผมโอ้โหงดงามอีกแล้ว หลังนี้เขาเคยรีวิวมาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ครับผมครับ
โอ้ อันนี้คือพร้อมส่งเป็นแบบนี้
ใช่ครับผมคือเก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ครับตัวนี้ขนาด3เมตรคูณ6เมตร50ครับ
ครับ
ครับชานด้านหน้าจะอยู่ที่กว้าง3เมตรคูณเมตร50
ครับ
ครับผมมีที่นั่งสองข้างครับผมแล้วก็ตัวห้องนอนจะอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตร50
โอ
ครับ
้
เพราะว่าตัวนี้เราจะทำเป็นไซส์นี้จะเป็นไซส์ขายดีของที่ร้าน
เป็นขายดียอดนิยมเลย
ใช่ครับเพราะว่าถ้า3คูณ3ลูกค้าบางเจ้าเอา ที่นอนมาวางก็เกือบเต็มแล้วใช่ครับผมเราก็เลยทำเป็น 3เมตร50ไปเลยครับผม
เต็มแล้ว ครับ อ c เซสซอรี่มีอะไรบ้างที่
ก็ตัวนี้ จะมีระบบไฟ
ครับ
ครับมีที่นั่งแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำราคา
ครับพร้อมสุขภัณฑ์ตัวนี้201,000ครับผมส่งฟรี100 โล
อุ้ยพาขึ้นรีวิวเลยครับถ้างั้น
ครับผมนี่แล้วเหล็กก็คือเราใช้เป็นเหล็กหนาครับผม
ครับ
ครับนี่
หายห่วงลูกค้ามาขยมก่อนได้
หายห่วงครับผม ใช่ครับนี่
บันได3ขั้น
บันไดสามขั้นไม่มีเด้งครับ
ไม่มีเด้ง
เนี่ย
กระเบื้องใช้เป็นกระเบื้องอะไรครับผม
เกรด A นะครับผมตัวนี้ เป็นกระเบื้องเกรด A ไซส์40คูณ40
เลือกลายได้ไหมครับ
เลือกลายได้แล้วแต่ลูกค้าชอบครับผมถ้า
โห
สมมติว่าลูกค้าไม่ชอบลายนี้เราก็จะขึ้นหลังใหม่ให้แต่ถ้าลายพวกนี้ก็คือเรา จะเอาลายพื้นๆ ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้ามาคือจะบอกว่าสวยลายนี้
เหมือนลายไม้เนาะ
เรา ใช่มันจะเป็นลายสักๆอ่ะครับมันจะไม่ลื่น
อ๋อมันจะไม่ลื่น
ใช่ครับผมเพราะว่าตัวนี้เราเน้นความปลอดภัย
เน้นความปลอดภัยให้ลูกค้า
ครับ นี่ อย่างพวกเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นลายเสี้ยนไม้ ครับหนา2 เซนครึ่ง
ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์
นะครับ ใช่ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้
ครับ โอ้คันนี้ไอ้หลังนี้ระบบไฟเพียบพร้อม
ครับผมตัวนี้เหลือติดแค่หลอดไฟ
ครับ
ครับผม
201,000ยังส่งฟรี100 กิโลอีก
ใช่ครับผมตัวนี้คือเราเน้นคุณภาพแล้วก็หลังคา ความสูงเราทำค่อนข้างสูงครับผม
ครับโปร่ง
เราเน้นสูงไว้ครับผมก็คือขับนี่เกือบเฉียดสายไฟอะครับ ตั้งอยู่บนรถอะมันจะอยู่ประมาณ4เมตร50ครับประมาณ4เมตร50ไม่เกิน4เมตร60
เกือบสายไฟเลย
ครับผม ใช่ครับเพราะว่ามาตรฐานสายไฟก็อยู่ประมาณ5เมตรอะขั้นต่ำครับจะไปตาม
อ๋อ
มันหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหโคตรลำบากแล้วเราต้องไปดันสายดันอะไรครับ
หมู่บ้าน อ๋อ
คือเราเอาให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ให้มันใกล้เคียงกับทรงจั่วเพราะว่าทรงจั่วผมทำ
ครับ
limit อยู่ที่4เมตร70ครับเวลาขึ้นรถแล้ว
โอ
ครับผม้ครับ คือเราจะทำให้ใกล้เคียงกับสายไฟครับแต่ว่าเนี่ยห่างจากสายไฟประมาณขนาดเนี้ย
ครับ
ก็คือ จุดเขาเรียกอะไรจุดส่งของเราก็คืออยากให้ลูกค้าได้ห้องที่โล่งที่สุด
โอ้ให้มันสูงสูงโล่งๆและหลังนี้โล่งไหมเนี่ย
เท่าที่เราจะทำได้ ครับ โล่งครับโล่งโล่งครับ
เป็น modern แต่ว่าโล่ง
ครับนี่ครับเราตีเฉียงครับ
เสียงจากก้องๆนิดหนึ่งนะครับเข้ามาข้างใน
ตัวนี้
อันนี้รีวิวระบบไฟให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ
ครับตัวนี้เป็นระบบไฟ RCBO ครับผมเป็นการดูดกันช็อต
การดูดการช็อต
ครับผมตัวนี้ใช้เป็นของนาโน5ช่องครับผม ครับตัวนี้จะมีสายเมนอยู่ข้างนอกครับมีลายกับ neutral แล้วก็สายดินให้ลูกค้าให้ช่างไฟอ่ะจำข้างนอกได้เลยไม่ต้อง
สายดินเราติดให้ทุกหลัง
เรามีให้ทุกหลังครับผมแล้วก็พวกสวิตช์พวกปลั๊กอะไรนี้เรามีให้เรียบร้อยหมดครับผม
ครับ
ตัวนี้ส่วนหน้าต่างซ้ายขวาก็จะมีมุ้งลวดให้
อ๋อ
ครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ติดครับมันจะมีเนี่ยมุ้งลวด
ครับ
ครับตัวนี้ครั้บจะมีมุ้งลวด
โอ สามารถแบบว่าเปิดปิดมุ้งลวดไว้ก็ลมเย็นๆโกรกได้
ใช่ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวห้องน้ำนี่ ตัวห้องน้ำก็จะเป็น ขนาด1.50 เมตรคูณ1.70 เมตรครับผม
อุ้ย
สุขภัณฑ์ นี่
กว้างนะ
ครับค่อนข้างโล่งครับผมแต่ก่อนเราทำ1.50
สุขภัณฑ์
เมตรคูณ1.50 เมตรทีนี้ มันวางตำแหน่งค่อนข้างลำบาก
ครับ
มันค่อนข้างแคบเราก็เลยขยับไซส์ขึ้นมาพอปุ๊บมันก็จะมีที่ยืนแล้ว มันจะมีที่ยืน
เดี๋ยวเข้าไปทำท่าให้ดูหน่อยครับ
ใช่เนี่ยมันจะมีที่ยืนสำหรับมีช่องว่างอาบน้ำครับ
โอ
เนี่ย
้
พอมันเพิ่มอีกแค่20เซนอ่ะมันสามารถทำให้มีพื้นที่โล่งขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็พวกระบบท่อเนี่ยเรามี stop valve ให้ทุกตัว ครับเวลาสายรั่วสายอะไรเราปิดตรง stop valve ตัวนี้ครับผมได้หมดแล้วพวกชักโครก
อ๋อ ครับ
นี่ ก็จะเป็นฝาสโล
โอ้
ครับใช้อย่างดีให้ครับผมนี่
ไฮโซขึ้นมาอีก โอ้มัน ไม่ดังเป้งปังแน่นอน
ก็จะเป็น ใช่ครับผมเราใช้เป็นฝาสโลให้อย่างดีเป็นของกระดาษ
ครับ โอ
ครับตัวนี้เป็นของกระดาษทำตัวนี้ครับผมเนี่ย
้ ใช้กระดาษ
ครับ
อ๋อตัวนี้มีวาล์วปิดให้ทั้งหมดนี่ครบชุดเลยนะเหมือนไปนอนโรงแรม
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมคือจะไม่ค่อยแคบครับค่อนข้างโล่ง
ครับแล้ว
ครับแล้วก็มีสีสันตัดลายนิดหน่อยครับตัวนี้
มันดูไฮโซมากๆเลย
ครับตัวนี้กระเบื้องเราก็ใช้เป็นกระเบื้องตัวแพงให้
ครับ
ครับตารางเมตรหนึ่งก็200 กว่าบาท ตัวนี้ตัวผนัง
โอ้คุ้มค่ามากๆเลย
ครับ อันนี้เราใช้
ไปจ้างช่างเองไม่รู้จะได้แบบนี้หรือเปล่า
<laughs> ครับก็ประตูจะเป็น UPVC ครับผมตัวหนาให้
อืม ครับแล้วกระเบื้องนี่เป็นยังไงแบบ
ครับผม กระเบื้องตัวนี้จะเป็น
ห้องน้ำโดยเฉพาะหรือว่าเป็น
สำหรับพื้นห้องน้ำโดยตรงเลย เราจะเน้นสาบอย่างเดียว
โอ้
ครับ ตัวนี้ทั้งหลังเลยเราจะเน้นสากเราไม่เน้นมัน
ปลอดภัย
เน้นความปลอดภัยอันดับแรกเนี่ย
เน้นความปลอดภัย
คือ safety ต้องมาก่อน
ครับ
ครับผมลูกค้าเอาไปนี่คือต้องมีความปลอดภัยครับส่วนลูกค้าอยากได้กระเบื้องมันๆอันนั้นเราค่อยมาคุยกันอีกทีแต่ในอันดับแรกผมจะทำประมาณนี้ไว้ให้ลูกค้าก่อนแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้กระเบื้องมันๆวาวๆหน่อยครับคุยกับผมได้ผมจัดให้ได้หมด
ครับ อ๋อก็จัดได้จัดได้
ครับแต่ตอนนี้คือผมจะเน้นสากๆให้ก่อน ครับตัวนี้คือเป็นสีพื้นๆที่ว่าลูกค้ามาแล้วโอเคสีจะโทนสว่าง
เนาะ
ตัดกับตัวผนังครับ
ครับ
ตัวสีภายในเนี่ยผมจะเน้นเป็นสีควันบุหรี่ออกสีสว่างๆครับผม
อืม
ตัวนี้ ผนังเราก็เน้น ให้อย่างหนาครับผม
ให้อย่างนะ
ครับเหล็ก2ชั้น
เหล็กสองชั้นอย่างดี
ครับ ถัก40เซนตัวหนึ่ง40เซนตัวหนึ่งตัวนี้ถักทีเลยครับผมคือผนังไม่มีเด้งครับ
อืม ครับ
ตัวนี้
อันนี้รับจบให้แบบ200,000 เหรียญนี่คือรับจบแล้วทั้งไฟทั้งห้องน้ำกระเบื้องฝ้า
ครับผม ใช่ครับผมจบ ครับผมตัวนี้เรามีให้ครบจบครับเวลาเราไปติดตั้งเราจะเชื่อมติดกับพื้นให้โดยที่ว่าให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
เทพื้นแล้ววางเพจไว้ที่ตัวฐาน
ครับ
ครับแล้วเราไปตั้งตามตำแหน่งเพจที่เราเขียนแปลนให้ลูกค้า แล้วเราก็ใช้วิธีการเชื่อม
อืม อ๋อ
ตัวเอาตัวเพจตัวบ้านกับเพจที่ลูกค้าเตรียมรอ วางตรงกันปุ๊บเราก็เชื่อมติดเลยเราจะไม่วางเฉยๆแน่นหนาเลยครับผมเน้นให้ทุกจุดครับผม
แน่นหนามาก โอ้โห เชื่อมือช่างบอยได้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ช่างบอยทำมานานแล้วก็ตอนนี้ก็
ครับ
ลูกค้าก็มาดูของแล้วก็ติดใจรู้สึกว่าจะสั่งกัน
ครับตอนนี้คิวยาวแล้วตอนนี้
คิวยาวเนาะ
ครับผมเพราะว่าลูกค้าบางเจ้าก็มาไกลๆอย่างเมื่อเช้าก็เพิ่งไปชัยภูมิมาครับลูกค้าบอกว่าไม่มีเวลามาหา
ครับ อ๋อ
ครับผมก็ ดูช่างบอยมา นานแล้วแหละก็คือติดตามอยู่ที่เนี่ยอยากได้
<laughs>
อยากมาดูของจริงแต่ว่าไม่มีเวลาครับก็เลยผมก็เลยว่าพี่เดี๋ยวผมไปหาเอง
ครับ จัดให้เลย
นั่นแหละไม่ยากก็พี่เขาช่วยค่าน้ำมันมานิดหน่อย
<laughs> โอ
ครับผมค้รับ
ไปไกลมากถึงชัยภูมิไกล
ใช่เพราะว่า ถ้าเราไปในลักษณะนั้นอะเราได้อย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถไปดูพื้นที่ให้ลูกค้าด้วยครับ
อ๋อ
ช่างบอยวางได้ไหมตรงนี้อะไรเงี้ยเราปรึกษากันทีเนี้ย แล้วมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าผมเวลาไปส่งอ่ะผมสามารถวางแผนในการส่งได้ว่าจะทำยังไงอะไรยังมีต้นไม้เกะกะไหมอะไรเงี้ยมันสามารถก็คือเราสามารถวางแผนได้ก่อนอ่ะ
อืม ครับ ครับผม
ครับผมเนี่ยนี่คือข้อดีครับผมแล้วอย่างหนึ่งเราสามารถไปแนะนำลูกค้าได้ว่าวางตรงนี้นะพี่อะไรเนี่ยมันจะเหมาะอะไรเนี่ยครับผมไปดูพื้นที่ให้ลูกค้าด้วยในตัว
อ๋อโอ้สุดยอดดีเลยครับออกนอกพื้นที่ด้วย
ครับผมนี่เลยครับผม ครับผม
เนี่ยหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่บันได3ขั้น
ครับ ใช่
แต่เราจะมีรีวิวบันได5ขั้น
ใช่เดี๋ยวผมพาไปชมอันนี้งานสั่งนี่งานสั่ง
โอ้ ไปครับผม
ครับผม